เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆชมเลือกซื้อกันนะครับคันนี้เป็น Honda City ปี 2006 เครื่องเกียร์ดีครับ สีสวยงามๆทั้งคัน ห้องเครื่องเดิมๆ ซอกมุมเดิมๆ ไม่มีรอยชนหนักนะครับ Honda City ปี 06 ครับ กับราคาเพียง 59,000 บาทเท่านั้นเอง รถยังสวยอยู่เลยครับ พร้อมใช้ พร้อมเดินทาง เดิมๆบางๆ ไม่มีชนหนัก วิ่งทางไกลได้สบายนะครับ ไปขับเที่ยวขับเดินทางข้ามภาคข้ามจังหวัดได้สบายเลย 59,000 บาทนั่นเอง ราคาหลักหมื่น ราคามอไซค์ครับ เล่มพร้อมนะครับ เล่มพร้อมโอน ภายในยังสวยเกียร์ออโต้ กระจกไฟฟ้า เบาะผ้าไม่ขาดทั้งข้างหน้าข้างหลังนะครับ ห้องโดยสารสมบูรณ์ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ เปลี่ยนเกียร์ เปลี่ยนเพลงที่พวงมาลัยได้ แผงประตูสวยงาม ไม่แตกหัก ไม่ชำรุด กระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บาน หันหน้าเล่มเพจอยู่ครบครับ เดิมๆ รอยพับรอยอาร์คอยู่ครบ ไม่มีรอยชนหนัก ท่านใดสนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง นัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิป ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน และพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ